เดินมาหน่อยก็จะเจอรีสอร์ท รีสอร์ทน่าจะรีสอร์ทร้างค่ะทุกคน ดอกลีลาวดีเต็มเลย ทางผ่านกลับบ้านนะคะเนี่ยทุกคน น่าจะไม่เปิดทำการมานานแล้วค่ะดูทรงแล้ว โอ้ มีหลายหลังอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปสำรวจกันแล้วค่ะ ว้าว กลางวันยังดูวังเวงวังเวง ถ้ากลางคืนจะขนาดไหนเนี่ย แต่ต้นลีลาวดีดอกหอมมาก วังเวงเหมือนกันนะคะ มีน้ำเหมืองไหลตรงนี้แล้วค่ะทุกคน ตอนที่เขาเปิดก็คงจะสวยน่าดูเลยเนาะ